สวัสดีครับ วันนี้ผมชัยเพชรยนต์นะครับ ก็จะมาอัปเดตสต็อกรถตู้นะครับ ตอนนี้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์เรามีกันอยู่นะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามผมตั้งเยอะแยะมากมายเลยว่าตอนนี้รถตู้เหลือปีอะไรบ้างนะครับ สภาพรถเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ออกรถใช้เงินยังไงนะครับ วันนี้ผมชัยเพชรยนต์นะครับ ก็จะพาลูกค้าทั้ง แฟนคลับในช่อง Channel YouTube นะครับ แล้วก็เพจต่างๆนะครับ มาชมสต็อกกันวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูกันเลยนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับสำหรับคันแรกคันนี้นะครับ เป็นปี 2014 เครื่อง 3,000 นะครับ จำทะเบียนกันด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ 6439 นะฮะคันนี้เป็นรถปี 2014 เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะฮะเกียร์ออโต้นะฮะ เบาะผ้า 4 แถวเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ให้ชมกันนะฮะ เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะฮะ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับรถเดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆเพดานเดิมนะครับ เบาะ4 แถวพับเก็บได้นะครับโตข้างหลังนะครับ ราคาขายคันนี้นะครับ เพียงแค่นะครับ 785,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยครับ เป็นปี 2014 เครื่อง 3,000 เช่นเดียวกันนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ 124 นะครับ คันนี้จะได้ล้อแม็กด้วยนะครับ ล้อแม็กแต่ง TRD 4 ล้อนะครับ คันนี้สีขาว คันนี้ก็เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะ ภายในจะเป็นอย่างไรนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง 3 แถว หนัง 3 แถว 9 ที่นั่งเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นะครับ ภายในจะเป็นภายในหนังโทนสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ 3 แถว 9 ตัวนะครับ เพดานเดิมนะครับ แอร์เดิมนะ คันนี้จะได้เป็นจอนะครับ จอกลางให้ด้วยนะครับ คอนโซลกลางมีให้นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ราคาขายก็เท่ากันกับคันเมื่อกี้นะครับ เราโละสต็อกกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ขายเพียงแค่ 785,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาคันถัดไปนะฮะ คันนี้นะครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 เช่นเดียวกันนะครับ ทะเบียน 9127 นะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ 4 ล้อนะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนเบาะข้างในนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ เบาะข้างในจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง 3 แถวนะครับ ทรงหุ่นยนต์หัวเสียบแบบนี้นะครับ 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เพดานเดิมนะครับ คอนโซลกลางคันนี้เกียร์ ธรรมดานะครับ เป็นเบาะหนัง3แถวเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ ปี 14 เช่นเดียวกันนะคันนี้นะ ราคาขายก็เท่ากันครับ 785,000 บาทนะครับ คันถัดไปนะครับคันนี้นะครับ ทะเบียน 6435 นะครับ เป็นเบาะผ้า4แถวนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผม ขาย 785,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ มาชมคันถัดไปนะครับ คันนี้ รีวิวหลายรอบแล้วนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ4ล้อคันนี้จะเป็นตัว VIP นะครับปี 14 VIP นะครับ เปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วนะครับเป็น 5374 นะครับ คันนี้ขาย 850,000 บาทนะครับ เป็นตัวแต่ง VIP เต็มลำเลยนะครับ ประตูได้ประตูดูดนะครับประตูออโต้ อ๋อคันนี้ยังไม่ได้คันนี้มันล็อกไว้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ คันนี้ขาย 850,000 บาทนะครับเป็นตัว 14 VIP นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ VIP นะครับ คันต่อมานะครับคันทะเบียน 6434 คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้า4แถวเช่นเดียวกันนะครับ ราคาขายก็ 785,000 บาทนะครับ คันต่อมาคันถัดไปนะครับคันนี้เป็นโฉมตาย้อยนะครับปี 2013 นะครับ คันนี้ขายเพียงแค่ 740,000 นะครับ คันนี้เป็นตัวกึ่ง VIP นะข้างในเป็นเบาะ หนังสีดำนะฮะ โทนสีดำหลังคาทำมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ VIP 8 ที่นั่งนะครับ เพดานแปะมาให้แล้วนะครับผม แต่เป็นแอร์ราวปกตินะ คันนี้มีจอ LCD มาให้ด้วยนะครับ โทนสีดำตัดสีครีมนะครับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2,500 นะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับ เบาะ VIP 8 ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ปี 13 นะครับเครื่องยนต์ 2,500 ราคา 740,000 เท่านั้นเองนะครับ คันถัดไปมาดูคันสีขาวบ้างนะครับสีขาวคันนี้ปี 2014 เครื่อง 3,000 นะครับทะเบียน 1130 นะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับมาชมภายในกันนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะ VIP เหมือนกันนะครับ นี่ครับเบาะทรง VIP แบบนี้3แถว9ที่นั่งเช่นเดียวกันนะครับ3แถว9ที่นั่งนะเพดานเดิมนะครับเพดานเดิมจากโรงงานนะครับผม มีคอนโซลกลางให้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมสีขาวนะครับล้อเป็นล้อกระทะนะครับฝาครอบล้อ ทะเบียนนี้นะ1130 ขาย 785,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับผม คันต่อมาข้างๆกันเลยนะครับ สีขาวเช่นเดียวกันนะครับ ทะเบียน 6906 นะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นปี 14 เครื่อง 3,000 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม นะครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ขอบ 15 นะครับ เดี๋ยวไปดูชมภายในกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ได้ความสวยของเบาะเลยนะครับ เบาะทรง VIP ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ นี่นะฮะ3แถว 9 ที่นั่งนะครับ ผมเพดานเดิมนะครับ รถสะอาดเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานคันนี้เลยโทนสีดำนะครับ ตัดสีขาวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ขาย 795,000 บาทนะครับ คันนี้นะขาย 795,000 บาทนะครับ อันนี้คือก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตสต็อกในส่วนของฝั่งสาขาหนึ่งครับ ของเพชรยนต์นะนี่นะครับ รถเราจอดกันแบบนี้เลยให้ลูกค้าเข้ามาเลือกชมกันเลยนะครับ ผมจัดทุกคันดันทุกเคสนะครับ ลูกค้าอาชีพอะไรนะครับ ผมก็จัดมาแล้วนะครับ อยากได้รถตู้นะครับ ไว้ทำมาหากินต่อยอดนะครับ ผม เข้ามาชมตัวจริงกันได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ หรือโทรหาชัยได้ที่เบอร์ 0879152423 นะครับ ช่วงนี้รับโปรโมชั่นกันอีกมากมายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ